สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา อธิบาย ความหมายแห่งเลขศาสตร์เลขที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ เลข ห้าสิบเอ็ด นะครับ พลังความสมบูรณ์ บวกกันได้ หก ดาวศุกร์ ถือว่าเป็นเลขดีเลขหนึ่ง เพราะเป็นดาวศุภเคราะห์ บ่งถึงความสำเร็จ มีมิตรสหายมาก มีรสนิยมในทางศิลป์ ฝีมือละเอียดอ่อนปราณีต เลขห้า ดาวพฤหัสเลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ ธาตุไฟทั้งคู่ จึงส่งเสริมให้มีอำนาจ สติปัญญาแตกฉาน อำนวยความสำเร็จให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ เป็นเลขที่ดีมีมงคล ความเจริญด้านการงานธุรกิจการเงินการเรียน เรื่องความรักสารพัด ไม่ติดขัด มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีพรสวรรค์ทางสร้างสรรค์ ศิลปะดนตรีการพูด มีเสน่ห์ เป็นเลขที่สมบูรณ์ดียิ่งครับ เลข ห้าสิบสอง พลังการสนับสนุนค้ำจุน มีความสำเร็จด้านการงานและมีความรักดี หากเป็นชายจะมีคนสนับสนุนจากผู้หญิง หรือเจ้านายคนใกล้ชิดจะก้าวไกลทุกด้าน แต่ต้องอดทนฟันฝ่าอุปสรรคบ้าง หากเป็นหญิงจะมีอุปสรรคเพราะกรรมเก่า เลข ห้าสิบสาม พลังการหักเห ชีวิตมีทั้งดีและร้ายปะปนกันไปไม่มากไม่น้อย อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทำอะไรให้รอบคอบ จะเกิดผลดีและชีวิตจะประสบความสำเร็จ พลังมหาราชาโชค ความสำเร็จเลขที่ ห้าสิบสี่ เป็นมงคลชีวิตยิ่งที่ได้ชื่อนี้ เพราะรวมกันแล้วได้เก้าพอดี เรื่องงานความรักและอื่นๆสำเร็จสมปรารถนา จะมีตำแหน่งสูง คนเคารพนับถือ ปัญญาดีเรียนอะไรก็แตกฉาน มีคนคอยค้ำจุนหนุนส่ง ไม่มีตกต่ำหรือขาดแคลน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เลข ห้าสิบห้า พลังความสุขสมหวัง บ่งบอกถึงความสมบูรณ์พูนสุข มีสุขสำเร็จดังใจหวัง การงานก็ตำแหน่งสูง ความรักดี มีแฟนฉลาดและดวงดี มีหลักฐาน ทำธุรกิจการค้าขายก็ได้กำไรเพิ่มพูนยิ่งคุณเป็นคนมีศีลธรรม ชอบความยุติธรรม คนรักมากมาย มีเสน่ห์ มีศีลธรรม จิตใจดีมีเมตตา ผู้คนรักใคร่ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเลขที่มีความสุขสมบูรณ์มาก เลข ห้าสิบหก พลังศิลป์และปัญญา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีมาก เพราะมีดาวศุกร์กับดาวพฤหัส มีความโดดเด่นด้านปฏิภาณไหวพริบ อารมณ์ศิลป์ ทำอะไรมีความรอบคอบดีประสบความสำเร็จทุกด้าน เช่น การเรียน การงาน การเงิน มองโลกในแง่ดี สู้อย่างไม่ถอย นำชีวิตไปสู่จุดหมาย คือความสำเร็จได้ อีกอย่างเป็นคนมีเสน่ห์ มีน้ำใจ ผู้คนรักใคร่มากมาย เลขห้าสิบเจ็ด เลขห้าสิบเจ็ด พลังความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนค่อนข้างดื้อรั้น ชีวิตไม่ค่อยแน่นอน ทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ พอยกเลิกกลางคัน เลขห้าสิบแปด พลังความลุ่มหลงงมงาย ไม่ดีเลยหลงผิด เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ออกนอกลู่นอกทางอยู่เสมอ เลขห้าสิบเก้า พลังแห่งขนบธรรมเนียมประเพณี จิตใจดีมีเมตตาสูง มีศีลธรรม ดวงด้านความรักดี มีคนคอยช่วยเหลือ เจริญรุ่งเรือง เลขหกสิบ พลังความเพ้อฝันและจินตนาการ เป็นคนรักสวยรักงาม ชอบความเป็นอยู่อย่างโอ่อ่าและเพ้อฝัน ทำอะไรมักเกินตัว ดีสำหรับหญิง แต่ไม่ดีสำหรับชาย เด็กผู้ชายทำให้จิตใจเบี่ยงเบน เป็นตุ๊ดหรือกระเทยได้ง่าย เลขหกสิบเอ็ด พลังบุคลิกซ้อน ไม่ค่อยดีนัก มีความขัดแย้งในตัวเอง เป็นเลขแห่งความทุกข์ อุปสรรคและปัญหาบั้นปลายชีวิต จะตกต่ำและเหน็ดเหนื่อย พลังการเกื้อกูลและพลิกผันเลขหกสิบสอง ไม่ดีเลย หลงผิดได้ง่าย เพราะปล่อยตัวปล่อยใจเกินไป ดีตรงที่มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เป็นชายมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เลขหกสิบสาม พลังความรักไม่มีสิ้นสุด ดีมาก ไม่มีอุปสรรคและเรื่องยุ่งยาก ก้าวหน้าด้านการงาน การเรียนดี ดีเด่นเรื่องความรัก มีเพื่อนมาก ควรทำบุญเสริมดวงจะดีมากๆ และจะโชคดีตลอด พลังความอ่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงเลขหกสิบสี่ เป็นคนมีรสนิยมสูง มีเสน่ห์ แต่ระวังจะถูกผู้อื่นหลอกลวง ชีวิตพบความสำเร็จ มีความสุข ความสะดวกของชีวิตพอสมควร เลขหกสิบห้า พลังความก้าวหน้าและเสน่ห์ เป็นเลขที่อยู่ในเกณฑ์ดี หากชื่อของคุณบวกรวมกับสกุลแล้วได้เลขนี้ พยากรณ์ได้เลยว่า เจ้าของชื่อเป็นคนฉลาดไหวพริบดี รักความก้าวหน้า จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือมีผู้คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด กิจการและการงานราบรื่น เลขนี้จะดีเด่นเรื่องความก้าวหน้า และเรื่องความรัก มีเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษ เลขหกสิบหก พลังแห่งอารมณ์และความรู้สึก ไม่ดีเลย มอมเมา ลุ่มหลง ไม่พิจารณาไต่ตอง เป็นเลขอันตราย เลขหกสิบหก เลขหกสิบเจ็ด พลังแห่งความผิดหวัง ทุกข์เศร้า ชีวิตมีอุปสรรค ผิดหวัง ขัดแย้ง ครอบครัวแตกร้าว ตกต่ำในบั้นปลายของชีวิต เลขหกสิบแปด พลังแห่งอบายมุข ไม่ดีเลย ลุ่มหลงมัวเมาหลงไหลขาดสติในการพิจารณา อาจถูกชักจูงหรือถูกหลอกได้ง่าย เลขหกสิบเก้า พลังความอ่อนไหว เป็นคนใจอ่อน ชอบเพ้อฝัน ทำให้ตกอยู่ใต้อิทธิพลผู้อื่นได้ง่าย แต่ยังดีที่มีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชู จึงพอทำให้ชีวิตไปรอด เลขเจ็ดสิบ พลังแห่งเคราะห์กรรม ไม่ดีเลย ให้ระวังความคิด อย่าหลงผิด ควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาท เพราะเลขนี้ร้ายมาก บั้นปลายในชีวิตจะมีการฆ่าตัวตาย อาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ และความกดดัน เลขเจ็ดสิบเอ็ด พลังแห่งการถูกโจมตี ไม่ดีเลย เป็นเลขบ่งบอกถึงความตกต่ำ ถูกใส่ร้าย คดีความ วิบัติ ชิบหาย การหลงมัวเมา เรื่องความรักก็ไม่สมหวังทั้งสตรีและบุรุษ เลขเจ็ดสิบสอง พลังชะตาแข็ง ชีวิตเจริญรุ่งเรืองดี แต่มักวุ่นวาย มักจะได้รับทุกข์อันเกิดจากเพศตรงข้าม มีเคราะห์บ่อยๆ และให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เลขเจ็ดสิบสาม พลังดาวบาปเคราะห์ที่ร้ายแรง ไม่ดีเลย ระวังเรื่องที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันอย่างไม่ทันตั้งตัว เช่น อุบัติเหตุ ผ่าตัด ล้มละลาย ชีวิตไม่ค่อยประสบความสำเร็จ วิธีแก้ ควรปล่อยวางกับชีวิตบ้าง เลขเจ็ดสิบสี่ พลังอารมณ์ที่อ่อนไหว มีความสำเร็จดี ถึงไม่ก้าวหน้าสูงสุด ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ระวังอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย เลขเจ็ดสิบห้า พลังต้นร้ายปลายดี ต้นร้ายปลายดีคือเบื้องต้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่บั้นปลายชีวิตจะรุ่งโรจน์มาก ชีวิตมีความวุ่นวาย มักถูกตำหนิจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้โทษ เลขนี้ไม่เหมาะกับนักธุรกิจ เลขเจ็ดสิบหก พลังความยากลำบาก ไม่ดีเลย ชีวิตมักจะอับเฉา บ้านแตกสาแหรกขาด ไม่มีความสุขในชีวิตสมรส มักร้างคู่ เลขเจ็ดสิบเจ็ด พลังแห่งความกดดัน ไม่ดีเลย บ่งถึงความทุกข์สองเท่า มีแต่ความโชคร้าย มักมีโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ดีตรงที่มีคนยำเกรง มีอำนาจบารมี เลขเจ็ดสิบแปด พลังแห่งความเดือดร้อน ไม่ค่อยดีนัก เจอเรื่องร้ายๆบ่อยๆ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุและคดีความ อย่าใจอ่อนเชื่อคนง่าย เลขเจ็ดสิบเก้า พลังทรัพย์และสุขภาพ จัดอยู่ในเกณฑ์ดี มีฐานะมั่นคง บรรพบุรุษเป็นคนดี สร้างฐานะไว้ดี คุณจะได้รับทรัพย์มรดกหรือสิ่งที่ท่านสร้างไว้ ให้ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน ลงทุนทำธุรกิจอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่อย่าหักโหมจนลืมรักษาสุขภาพของตัวเอง สุขภาพดีมาก ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่หากมีก็หายในไม่ช้า ชีวิตมีอุปสรรคบ้าง แต่ไม่ค่อยมาก ต้องลำบากก่อนถึงจึงจะได้ดี เลขแปดสิบ พลังอัปมงคล ไม่ดีมากๆเลย ถูกครอบงำ ถูกข่มเหงรังแกจากคนไม่ดี คนพาล ถูกข่มขี่ ถูกปล้นจี้ ชิงทรัพย์ ผู้หญิงระวัง ระวังการถูกฆ่าข่มขืน เลขแปดสิบเอ็ด พลังการพลัดพราก ไม่ดีเลย กำพร้า อาภัพ พลัดพรากจากบุพการี อยู่ไม่เป็นที่ โยกย้ายบ่อย แต่ชะตาชีวิตก็รุ่งเรืองดี เลขแปดสิบสอง พลังที่ไม่มั่นคง ชีวิตมักจะว้าเหว่หงอยเหงา ถ้าเป็นชายมีโอกาสไร้คู่ หรืออาภัพคู่ ถ้าเป็นหญิงจะมีพ่อม่ายเข้ามาพัวพัน เลขแปดสิบสาม พลังความผิดพลาด ไม่ดี มักมีเหตุให้แตกหักเสียหายเสมอ ระวังภัยคุกคามจากคนไม่ดี คนพาล ระวังอย่าเชื่อคนง่าย เลขแปดสิบสี่ พลังเลขร้าย เป็นเลขไม่ดีเลย มักประสบชะตากรรมไม่ดี โชคร้าย ระวังเรื่องอุบัติเหตุ คดีความ เลขแปดสิบห้า พลังความหลงผิด อาจหลงผิดได้ง่าย ลืมตัว เอาแต่ใจตัวเอง มักกำพร้าและขาดที่พึ่ง เลขแปดสิบหก พลังสำเร็จที่ต้องตั้งใจ ชีวิตทางโลกจะประสบความสำเร็จ แต่พ่ายแพ้ทางโลกี ชีวิตจะลุ่มหลงมัวเมา ระวังจิตใจที่ใฝ่ไปในทางที่ไม่ดี เลขแปดสิบเจ็ด พลังรักลวง เป็นคนมีเสน่ห์ แต่จิตใจอ่อนไหวง่าย เจ้าอารมณ์อมทุกข์ มักหลงผิดหูเบาเชื่อใจคนง่าย ชีวิตบั้นปลายจึงมักตกต่ำ เลขแปดสิบแปด พลังความสำเร็จที่แฝงความร้ายแรง ชีวิตประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่ระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างฉับพลัน เลขแปดสิบเก้า พลังแห่งความเชื่อ เป็นคนหัวไว ฉลาด เข้าสังคมได้ดีทุกระดับ แต่ข้อเสียต้องระวังการลุ่มหลง เลขเก้าสิบ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เชื่อเรื่องโชคลาง ดวงดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มักแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีปาฏิหาริย์บ่อยๆ เลขนี้ดีมีความปลอดภัยในชีวิต ดีมาก มีเทวดารักษาคุ้มครอง เรื่องหน้าที่การงานการเงินการดำเนินชีวิต ถือว่าก้าวหน้าได้มาก เลขเก้าสิบเอ็ด พลังความการแสวงหา เป็นคนใฝ่หาความก้าวหน้า มีความพยายาม ขยันขันแข็ง แต่ชอบสันโดษ ชีวิตบางครั้งเหมือนอมทุกข์ ด้านการงานดีมาก แต่เสียด้านสุขภาพ ระวังจะมีโรคภัยเบียดเบียน เลขเก้าสิบสอง พลังอนุรักษ์นิยม ค่อนข้างหัวอนุรักษ์นิยม ชื่นชอบและสะสมของเก่า ชอบเรื่องในอดีต รักการค้นคว้า มีความอ่อนโยน มีเพื่อนฝูงมาก เลขเก้าสิบสาม เป็นเลขที่บอกถึงความสำเร็จที่รุ่มร้อน เป็นคนแข็งก้าว เอาแต่ใจตัวเอง ชีวิตมักจะประสบอุบัติเหตุอยู่เสมอ เลขเก้าสิบสี่ พลังหลงงมงายไม่ค่อยดีมีความสำเร็จแต่ชีวิตมีอุปสรรคมากต้องฝ่าฟันอุปสรรคอยู่เสมอ เลขเก้าสิบห้าพลังความสำเร็จบารมีเป็นมงคลและมีผลดีมากๆเป็นผู้โชคดีอยู่เสมอมีคนคอยช่วยเหลือและคุ้มครองมีเกียรติยศชื่อเสียงมีคนนับถือมากอยู่ในศีลธรรมอันดีอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าคู่ครองดีรักคุณมากเกื้อกูลกันตลอดไปตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เลขเก้าสิบหกพลังที่อ่อนแอเป็นคนใจอ่อนระวังการหลงผิดถ้าคบคนดีก็ดีไปถ้าคบคนชั่วก็จะชั่วตามเขาไปด้วย เลขเก้าสิบเจ็ดพลังความรุ่งโรจน์เป็นเลขดีชีวิตมีความรุ่งโรจน์เหมือนฟ้าประทานประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ค้าขายได้กำไรร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีคนเคารพนับถือมีเกียรติในสังคมมีเพื่อนมากมายแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่าประมาทควรทำบุญสะเดาะเคราะห์จะเสริมดวงชะตาได้มาก เลขเก้าสิบแปด พลังลาภลอยชีวิตประสบความสำเร็จดีมีพวกพ้องมากระวังเรื่องการคบคน เลขเก้าสิบเก้า พลังการหยั่งรู้มีอำนาจพิเศษมีญาณหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ มีประสาทสัมผัสพิเศษมีพลังทางจิตทำอะไรพระคุ้มครองมีความเจริญและมีความสุข เลขหนึ่งร้อยพลังแห่งสมดุลจักรวาลเป็นเลขมงคลมากโชคดีมีลาภชีวิตจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากมีการงานตำแหน่งสูงหน้าที่การงานการเงินก้าวหน้าก้าวไกลเกียรติยศปรากฏไกลมีเกียรติในสังคมสมบูรณ์ทุกอย่างสุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้านความรักก็ดีคนรักฉลาดมีรูปสมบัติพร้อมทรัพย์สินมากมายรักกันดีพึ่งพากันและกัน ดวงชะตาเป็นคู่กันตลอดไปเลขกำลังหนึ่งร้อยนี้ดีนักไม่มีจุดเสียเลยมีแต่ความรุ่งโรจน์และสมบูรณ์ทุกอย่าง